เลียนแบบผู้ใดได้
ชัยณรงค์มาลา
ได้
ได้หมดทุก
คำจะ
อย่าง
คนครับ
ล่ำลองให้ฟังครับพี่น้องครับ
ลองเพลงไทยก็ได้ครับ
เอา ยกตัวอย่าง ดาวบ้านดอน
เปลเปลเจ้า เปลเปลี่ยนพัน กันให้เคยเฮ กัน
โอ้ย
คืออาจารย์ดาวบดอนต้องลง ความความละเอียดอ่อนของเสียงพี่นี่คือผู้ลังคนนะว่าเป็นนักร้องสิเล่นแบบคนอื่นได้เหมือนมันบ่ได้ครับมัน
เออ
พรสวรรค์แต่ละคนบ่คือกันพะเนาะ
ต่อไปอีก
ต่อให้เจ้าดังต่อให้เจ้ารวยต่อให้เจ้ามีพรสวรรค์ในเสียงเพลงวาสนาเจ้าบ่มีมันก็บ่ดังได้ ผู้ละคนเสียงคือปีๆคือเป็ดเทียบ
เออ
จะดังได้เชยบอกวาสนาเขามีครับ
พระเจ้าเวียสนา
ครับมีวาสนาก็ต้อง
บัดนี้อยากฟังเสียงพินิจสาธิตท่องจันทร์
เสิร์ฟสายตาขึ้นมองฟ้า เฮ็ดแต่ลมตีฝากทางอุดรปนไม่เล่น
ดู มันคือ
นกเกียนแดนแก่เก่งห่วงทั้งเขาปฐมเหลือง เอ๊ะเสียงบ่มี
เสียงบ่มี ลุงโลดเพชรธงชัย
รูบานอละมันเงินเล่นลมฉันตุนนานบานนั่งกันนั่งติดกันขึ้นรอกันบ้านน้ำมันน้ำลางพอลำในพอลำไรกันมาดึงมังมา กับปั๊มมากำมังกันมองเก่าบ่บ่บ่ดาเริ่มเตือนเริ่มเตือน ผมดูเลยเพื่อช่วยนะครับ ผมบอกกินเบียร์เอาแต่ละขาวด้วยหน่อยนะคนละคนคนละคนคนละคน นี่คือเอกลักษณ์ของแต่ละคนเนี่ยบ่คือกันครับ
มาเรียนแบบพี่หำเฉลิมพลมาคำดู
จังพี่หามาเลียนแบบเสียงไงครับเพราะว่าต้องเสียงไงไว้ก่อนพะนะ
เสียงยังไง
เอ็นกายนอนกอดหมอนเคียงรัง จีเทียนหน้านุนนางสุดอ่างวางหัวใจอาวรณ์นี่คือพี่หำต้องเสียงใหญ่ๆไว้เสียงทุ้มๆไว้เพื่อนเนาะ
เลียนแบบใช่ลงมาละคำดู
อาจารย์รอดนี่คือเสียงมนต์จากคนชมหมอลำนาหานมีกระเทยนับยองกันอยู่ทางไตนี่นะเอกลักษณ์แต่ละคน
เสียงกับของตัวนี้นะ
เดี๋ยวขอสิว่าสุฟังอันหนึ่งต่อ
อย่าง
เพื่อเอกลักษณ์ของแต่ละภาคพื้นอีสานเนี่ยบ่คือกันเนี่ย
เพื่อกัน
ครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ต้องใส่สำเนียงที่ว่า เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าต้องกระเดะครับต้องกระเดะเอาไว้หลายๆปากแปรๆส่วนมากพระเอกขอนแก่นนี่ที่เป็นกระเทย
เบอร์ เอ้า
เป็นขอนแก่นเป็นกระเทยเหมือนครับ
กระเทยคือคือเสียงดังเป็นพวกกระเทยกระเทย
นี่แหละพลังของแกคือ
เออ อย่าเว่าเด้อย่าเว่า ดูถูกแม่ซะเหลือเกินน่ะ
หมอลำขอนแก่นเนี่ยต้องปากแปรๆนะ
ปากไอ้เปีย
ปากแหวกปากก่อนคือปิด
เออ
ลาเนี่ย ใส่สุดผินเหลื่อมหยาบหยามัน
ดู เออ
หยาออกมาแต่เห็นหนังสือได้ อาจารย์สุภาพร
จับ วุ่น ว่าเฮ้ย เฮ้ยยัง
ย่านเพชรบัวเหลี่ยม
ยอดเพชรพ่อเหลี่ยม อืม
ลานะ จังบังได้แต่
โอ้ยทีเดียวลิ้นนี่วะลิ้นก็ยัง
ลานะ ต้องแลบดินออกมาพร้อมหน้าพร้อม เดี๋ยวจะเอาไปเรื่อยๆครับเอาเป็น step step ไป ลานางจังมังได้แต่พี่เป็นสาคือใจไอมาไอ้ละแมง เอ้ยผมมีตำแหน่งนึงก็ดันในใจใครเทละแมงคง นี่คือขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
อุบลก็อีกแบบนึงเลย
อุบลเป็นไหนวะนี่
อุบลอ๋อชื่อยังไงคือพระเอกหนัง
เสียงยังไง
อ่อน ตา ตะวันทำสาวฟังลำอ้อยเสนอสั่งดลำดลำดลำท้องฟ้าสั่งปีมอลอสิจากน้องสิไก่แล้วอัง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 งี้ นี่คืออุบลมันต้องขยี้ลงนะสีอุบลครับ
ลูกขยี้เออ
นี่ลูกขยี้ครับคือชื่อสักอ่ะ สารคามบ่
สารคาม
เราไม่นั่งเออ เออ เออมันเป็นเหยียบน้ำเลยสังบาทหมอลำ เราไม่นั่งเออ เออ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 เป็นอย่างมุนพุนไอ ใส่สัมพนได้หนึ่งกล่องจังได้มาเด้อพบน้องในงานนี้พี่บอกฝันเออ เออ เออเออ
กูมัก
ละสามีลอยไอ้ว่าไม้ละสมสอนพ่อเม่นงามงอนหัวใจห่อนอยากมีคน
คนใดล่ะ
หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่ เราสาวสาวฟังไออยู่สีละปากในบ่น้องเออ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 บ่แม่นเหยียบน้องนาค่าเลย ศิลปะในบ่น้องเออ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 โอ้ยแฟนบักไอ ให้ว่ามาโอ้ยอานวลนวลเออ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 แม่บอกวันอังคารเลย นี่
แม่แม่ก็
แม่วันอังคารมือนี้วันหยังมือนี้วันหยัง
แม่พนักงาน นี่วันพุธตี
อ่ะล่ำลองให้พี่น้องฟังกันหน่อย
เอารับรองมันเดี๋ยว
อ่ะเปิดซ่ามาเลยอาจารย์ เป็นช่วงสุดท้ายครับพี่น้องครับ อ่ะผู้ใดอยากว่าโอ้ยล่ำมามวนเด้อยากปรึกษาไอ้ชัยณรงค์อยากปรึกษาอาจารย์ชัยณรงค์อยากปรึกษาใดครับ
เออแผนกเรียนเทศเรียนไล่อยู่นั่นเช่ากันเด้อฟังลำลองฟังลำลอง
แฟนๆเอ่อ เขียนเองได้จริงเขียนเอง
เฮ็ดเอง
เขียนเอง แฟนๆเอ่อเอ่อ
สุดยอดเลย
แฟนอีสานของข่อยผู้ยกทมกทมอุบลอุบลบอก
กทมคือกลางทุ่งมหาสารคาม
ว้าย แปลไหม
เออ
ผู้ยกทม อย่าขอเอิญนอทำข่าว เป็นจังไดคนบ้านเฮา ไม่งั้นไอ้บ่ อ๋อ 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 แม่บอก
เออ
สู่คู่คนเออแฟนเด้อ เออโอ้ สู่แฟนแฟนว่าไอ
สุดยอดว่ะ
เหลือวันนี้ผมจะลงสิขอเอิ่นถามข่าวชาวอีสาน เขวดงานอยู่เมืองกรุงกุมกุมก่ออยู่ซุ้มเจ้า ซุ้มบ้านเฮามาไก่บ้านมาเหตุงานในบางกอกน้ำสร้อยตรอกทุกอย่างโรงงานก่อดอกโอทอง เราทำไปบ้านทรงทรง เขตถิ่นทั้งบางเพีย
บางพี่
ทั้งบางปูบางนาแผ่กษาสำรงนั้น
นั่นปลาโทษหลายตัวนี้
ค่าแรงงานท่านขึ้นท่านพ่อสามร้อยไป
มันถ้าเด็กขึ้นแล้ว
มินบุรีสายไหมเขตหนองจอกโมนั้นป่านนี้อยู่จังใด
เออ
เราทำไปทางเขตฝ่ายกำฝ่ายทางทะเล
ตั้งทะเล
เขตสมุทรสาครบอนประบงเดดงยาน
พม่าหลายทั้งนั้น
บ่องโรงงานผู้กุ้งปลากระป๋องของอะไร กระทุ่มแบนแอมมามามาหน่อยจังไดโนอะไรนอปาน
สุดยอด อืม
เราถามไปทางเขตแฟนบางไงบางบ่อทอง
บางบัวทอง
น้ำตานองมันเท่าไหลเราไปนอนเราแฟน เขตของเตะแถงบางโคบุทะโลบางปะกอกพระประแดงแดงยานโรงงานแน่นดอกอังอาย
โอ้อ่างไหล
เฮ้อสิใครนอปีไม่นี่น้ำบ่ท่วมไหลถึง
บ่ท่วมดอกแต่ว่า
ห้องสุขสันต์บันเทิงบันเทิง เออมวนดีบ่มีคุม บ่คือสมทั้งข่อยทั้งบางบ่อยบ่นับ แต่
เอียก่อนบางบอนนั่นก็
บางบ่อนมองน้ำแช่
น้ำแช่
น้ำมันไหลถ่วมมา
น้ำน้ำไหลท่วมอยู่บางบอนอืม
แม่ บางบ่อนบ่นับ แต่แต่บางแข้งให้ไหลความความถนนแต่ก็ได้ผ่านพ้นพ้นผ่านเป็นความจำ วีรกรรมของคนไทย ของคนไทย เออ เออเอออุทกภัยหลายปีเรา
น้ำน้ำท่วมหลายปี
แต่หัวใจยังเป็นเปรี้ยวจนขวัญเสียจนเพลียอ่อนยางเป็นพ่อสะท้อนกันในได้ไหมสวงเอา เอาเอา สู่เด้อสู่ลูกเด้ออย่าไปท้อผมสิขอใจซอยเด้อพันเด้อ มันต้องเจอทุกด่านมีให้และดี ชีวิตคนมันหักเป็นแบบนี้ มีลมและมีดอนคือละครทีวี
ละครทีวี
ทีวี เอ เอเอที่เขาได้เห็นนั้น สู่เอาฝันในมันได้อย่าไปถอยหรือไงไงปั่นข้าวเหนียวแน่นน้อยอย่าไปแง่เงยพัง
เออมันคนเดียวก็ยังนอกเจนเห็นปะ
แมน ละผมจะลงขอปลอบใจครั้งลำทรงเป็นลำยาว
ลำเงา
ให้แฟนๆให้เอาสวงเศร้า
สิบ่ต้องลำเงาลำสัน
ทางเพลง น้ำสันบ่
น้ำสัน
ละพอแต่เปิดประมาณกลางหนอประมาณกลางหนู จะภาพสั่งให้เศร้าลำ
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 ว่าท่านได้สั่ง
บ่เอาว่าลำสั่น
อ่า
ลำสั่นกับลำสั่นเลยแหละข่อยนี่
<laughs> งง
ข่อยเริ่มถามนะวันนึงนะบ้านข่อยนี่สุรินทร์เนาะ
เออ
สุรินทร์อำเภอกาบเชิงใน
กาบเซิง
ว่า พื้นไฟฝ่อฟังปู้ตายื่นใต้เป็นใต้เด้
ใต้ไปใต้
อ๋อสำเนียงบ่คือกันแต่แถววารินเนี่ยค่อยลำค่อยรอนพักกะลามพักกะเริ่มพักกะหลุนพักกะเหล่าได้เห็นบ่
เออ เออ
สำเนียงยังบ่คือกันเพิ่นว่าตั้งแต่ประเทศไทยน้ำกันแท้ๆยังบ่คือกันนู่น
มันคือกัน
เออเบาเล่าคือกันยังบ่คือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ซิ่งกันหนาแต่งมาเลยเพื่อน
แต่งมาเลยบ่
แต่งมาเลยเข่าค่ายเขานี่ละโฮมฮักมิวสิก
โฮมฮักมิวสิกนะคะน่าลืมนะจ๊ะนะฮะนะอ่ะเปิดมาได้อาจารย์เพิ่นว่า
เออ เอาเอามา
มาเต้นช่วงสุดท้ายของสุดท้ายครับ
โอ้ยสักนกกาเบาได้วะ